วันดี้ท่านผู้ชมนี่จะพาเลาะเบิ่งพระพุทธลูกอยู่กรมเรียนธาดหลวงเด้อีนเด้อ <c oughs> บรรยากาศจะเลาะไทยเบิ่งแต่ละองค์แต่ลงลีงความชวยสดมนงามของพระพุทธลูกเก่าแก่บรรยากาศก็ดีเหมือนบรรยากาศโบสถ์บทคำแรงคอยแล้ว บรรยากาศก็สิประมาณนี้ท่านผู้ชมลเลาะทายเบิ่งมื้อนี้มีมื้อนี้มาประดับประดาก็เลยถ่ายอ่าพระพุทธรูปอยู่ก็มาเรียนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนํากันค่อยอย่างไปให้เบิ่งบรรยากาศน้องมอว่าเป็นอะไรไปรับชมนํากันท่านผู้ชมเห็นแล้วตนนานีบ่บรรยากาศงามงามถ่ายให้เบิ่งแต่็ดหลอกเจ็ละองค์ ความสวยสดมนงามเป็นพระเก่าแก่เขาพร้อมนี่แต่ละองค์แต่ลงหามจับหามตองอยู่สังกิตบรรยากาศพระเก่าแก่อันนี้ก็เป็นเสียนเนาะ เสียนระพุทธรูปเป็นปะพุทธรูปดินอันนี้ก็เป็นกองกองเพนกองเพนอันนี้ก็เป็นเสียนปะพุทธรูปใหญ่เสียนปะพุทธรูปดินอันนี้ก็ใบมีศิลาจจรึก มีศิลาจะลศิลาจะลที่เก่าแก่นี่นั่นเลยครับเป็นใบเซมาอันนี้นกันใบเซมาเกา่าเป็นกรดดินเป็นกรดหิน เมนทายบุหลอกทายบรรยากาศน้อมให้บุญน้อยเดินบ้นรบนรบรยากาศ โอ้ยหลอดถ่ายให้เพื่อนดูท่านผู้ชมรับชมน m ลงกันท่านผู้ชมนี่ก็เก่าแก่เลยท่านผู้ชมนนีี่่เก่าแก่แต่มันย่อนแสงเลยนะองนุ่น,นย่อนแสงหลอดถ่ายให้เมึงอันนี้ก็พระพุทธรูปดินเก่าแก่นะทะ่านผู้ชม ภูพุภูพุพทูดินเก่าแก่อันนี้เช่นเดียวกันนี่นถ่ายตามผู้ชมด้เบิ่งนึ่กันนี่ก็แมนกันพระพุทูพีนตามผมู้ชมนี่ก็แมนกัน ระพุทธโหปดินที่เก่าแก่และการในกนบัยสิมานี่ก็เช่นเดีวยวกันะพุทธโหปดินเก่าแก่อันนี้คือแขกต่างประเทศมาเที่ยวนี่บรรยากาศ มาประประดากันเลยได้ถ่ายมือนี้นี่อากาศบดดีท่านผู้ชมพระธาตุหลวงพระธาตุหลวงเวียงจันทร์บรรยากาศมันมีแดดเหมือนในบดเย็นดีในยามแดงแดงบรรยากาศทักไล่ท่านผู้ชมรอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกนู่น มื่อนี้มาประดับประดานี่อยู่ทางนานี่ประดับประดาทุงอ่าจากเียมบุญทาลวงก็เลยเลาะทายท่านผู้ชมได้เบิงน้ำกันนี่บรรยากาศมองไปสิประมาณนี้บรรยากาศงามไรเนี่บรรยากาศงามไร มือนี้แดดบดเอาวทายธประชุมในเบื้องลุงกระเกียมมือนี้ประดับประดาทุงแล้วแล้วในธรรมชุมเดินพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ บรรยากาศดีดีคอยยางไปอันนี้ถ่ายเรียวๆเลยเทา่านผู้ชมให้ทา่านผู้ชมได้เบิงต้งกันเอาหมอบเลยลมกับกลังโซยมาอันนี้็พาสงองกระเจ้านี่สงองกระเจ้ามาประด,ระดา มีวัดพระธาตุพุนและกับวัดโพไซมาหิเวียกความกันประดับประดาพระธาตุหลวงน,นี่เริ่มงามแล้วทา่านชมนบรรยากาศแดดบดบดเรมูเรม,ม,มตาเนี่ยถ่ายคลิปก็ะคากากเลย,เยบรรยากาศดีดีนี่ฮะขอจบคลิปทานเดอท่านผู้ชมเดอขอขอบอกขอบใจที่รับชมนำกัน สาธุ